การบันทึกยอดยกมา เลือกหมวดสินทรัพย์ที่ต้องการ จากนั้นเลือกสินทรัพย์ที่ต้องการจะเพิ่ม คลิกทำรายการกด dropdown เลือกหัวข้อบันทึกสินทรัพย์ยกมา จากนั้นระบบจะ pop up ให้ระบุข้อมูลสินทรัพย์ที่จะยกมาค่ะ ระบุวันที่ซื้อสินทรัพย์ วันที่ต้องการให้ PEAK คิดค่าเสื่อมราคา มูลค่าสินทรัพย์ณวันที่ซื้อ ค่าเสื่อมราคาสะสมยกมาก่อนที่จะให้ PEAK เริ่มคิดค่าเสื่อม หมายเหตุเลขผลิตภัณฑ์ สถานที่จัดเก็บ คำอธิบายสินทรัพย์ และตรวจสอบหมวดหมู่ หมวดหมู่ย่อย อายุการใช้งาน และมูลค่าซากของสินทรัพย์ยกมาว่าถูกต้องแล้วหรือยัง หากเรียบร้อยแล้วกดยืนยัน เพียงเท่านี้เราก็จะได้สินทรัพย์ยกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
Friend of Business peakaccount.com.